สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับ วันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินนะครับท่านผู้ชม ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับผม อันนี้ยังไม่ได้ราดน้ำลงไปครับผม ก็เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับผม <laughs> ครับผมหน้าน่าจะแดงหน่อยครับผมเพราะว่าสีสีเสื้อนะสีเสื้ออาจจะ กลมกลืนกับสีเสื้อไปด้วยครับผมทางหน้าดำก็ผสมกับสีเสื้อไปด้วยก็กลายเป็นหน้าแดงไปครับ ครับผม เดี๋ยว อ่าอันนี้คือ โอ้ร้อนร้อนร้อน นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้คือน้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะครับผม อ่าบ่าวนนท์ทำเองนะครับผม ก็แบบสุดแบบเข้มข้นมากเลยครับแล้วลก <laughs> ไม่งั้นมันจะหกนะครับเดี๋ยวไม่ได้กินกัน ครับผมนี่ครับ โอ้ยเนาะ <laughs> ลำบากลำบากครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับน้องหมาก็เห่าอะไรไม่รู้ครับผม <laughs> นี่ครับน้องหมาหิวข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อ่านี่ครับท่านผู้ชม โหร้อนๆอยู่เลยครับเนี่ยเพิ่งทำใหม่ๆนะครับ เข้มข้นมากเลยครับท่านผู้ชม สดสูตรบ่าวนนท์ทำเองนะครับผม ท่านใดสนใจอยากได้สูตรของบ่าวนนท์ก็ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาในใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวบ่าวนนท์จะแนะนำสูตรให้นะครับผมสูตรแบบเข้มข้นนะครับผมดังเดิมของบ่าวนนท์เลยครับผมสูตรทำเองนะครับผม อันนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ นี่ครับ น้ำยาขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผม เดี๋ยว อ่า ผักชีมีเลยนะ ต้นหอมผักชีเมื่อกี้นะครับ นี่ก็มีอ่า นี่ครับพริกพริกขั่วนะครับพริกทอด นี่ครับ เมื่อกี้เริ่มมืดแล้วครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวก่อนจะกินก็ต้องใส่แว่นกันนะเพื่อป้องกันน้ำกระเด็นเข้าตานะครับท่านผู้ชม นี่กินอ่าตอนเย็นนะครับผม อ่าถึงมืดก็ต้องใส่แว่นนะครับผม ถ้าไม่ใส่แว่นนี่นี่น้ำขนมจีนกระเด็นเข้าตานะครับวันคลิปก่อนมันเกือบตาบอดเลยครับท่านผู้ชม มามาครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับผม สดน้ำเข้มข้นแบบสไตล์บ่าวนนท์ครับผมบ่าวนนท์ทำเองนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ตั้งกล้องอะไรเทอะไรเสร็จก็มืดเลยครับท่านผู้ชม มืดเลยครับก็เลยต้อง เปิดไฟแล้วครับผมเพราะว่าเลิกงานเนาะประมาณ หกโมงกว่าแล้วครับผม ทำไว้ตอนตอนห้าโมงกว่าแล้ว ทำอะไรเสร็จก็ ก็จะได้กินก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มามาครับ อืมเหลือ โอ้ อร่อยมากเลยครับ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะสูตรทำเองนะครับผมเนี่ย โอ้เข้าปากไหมเนาะ อืม พริกโดนน้ำก็เลยไม่กรอบเลยครับ ก็เลยไม่กรอบแล้วครับ อืม ลืมมะนาวครับ ใส่มะนาวเพิ่ม ความหอมไปนะครับ ความแซ่บของความหอมด้วยครับ โอ้ ขนมจีนประมาณครึ่งครึ่งโลนะครับ โอ้แซ่บ แซ่บมากเลยครับ น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวสุดน้ำเข้มข้นเลยครับ ใส่ตีนไก่แล้ว อืม ลมแรงนะครับ ไม่เล้งเลยครับ ใส่เล้งเข้าไป โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ดอกงิ้ว วันนี้ไม่มี น้ำรองนะครับ ทุกคลิปจะมีน้ำรองนะครับแต่เริ่มซื้อนะครับผมมัน อย่างนี้เลยครับ หมดถาดเลยครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยครับอร่อยมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ